ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันเนาะเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน วันจันทร์เนาะจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม หกแปด นะครับงวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะรอบนี้ก็ มา บนมาล่างเช่นเคยนะครับ ล่างเนาะเก้ามาที่หลักสิบนะครับส่วนบนเนี่ย แปดเนาะ แปดมาหลัก หน่วยหลักสิบเลยเนาะมาทั้งสองตำแหน่งเนาะเนื่องจากว่า เป็นคู่เบิ้ลนะครับ ก็คง โชคดีกันหลายท่านนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดู แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกแปด นะครับในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขเนาะ ที่เคยใช้มา งวดที่แล้วเนาะหรือว่าหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ส่วน หลักการเนาะในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์ก็เหมือนกันเนาะยังใช้ หลักการเดิมอยู่เนาะตำแหน่งที่เอามา หาผลบวกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นี่ก็ยัง ใช้ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยก็ยังถือว่า เดินตามปกติเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ยัง มา ทั้งบนทั้งล่างอยู่เนาะสำหรับผลลัพธ์ในตารางเนาะ สายวิ่งสายรูดก็คงทราบดีนะครับ วันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะครับสามตัวบน นอย VIP ก็คือ หก แปด แปดเนาะ ส่วน สองตัวล่างก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งเนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น ล่างเนาะล่างนี่เก้าเนาะ เก้ามาที่หลักสิบ ล่างเนาะ ส่วนบนเนี่ยก็คือแปดเนาะ บังเอิญเป็นคู่เบิ้ลเนาะก็มาทั้ง หลักสิบหลักหน่วยเลยเนาะ ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดนี่ก็คงโชคดีกันไปนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบสามตุลาคมหกแปดนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางนะครับ ตัวเด่น ตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ แปดเนาะ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถว ข้างบนนะครับวิเคราะห์ได้หกนะครับ อ่าแล้วก็ แถวที่สองข้างล่างนี้นะครับวิเคราะห์ได้ เจ็ดนะ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่หนึ่งหกนะครับฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ดเนาะ อ่า ฝั่งนี้เป็นห้านะ มาแถวที่สองเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหกนะครับ จากการสังเกตเนาะ ก็มีตัวเลขในตารางที่เหมือนกันเนาะแถวที่หนึ่งก็คือหกกับเจ็ด แถวที่สองก็มีเหมือนกันนะครับ กรณีแบบแบบนี้ก็จะมีผลต่อการจับชุดสองตัวนะครับ ก็จะ ลดลง จากปกตินะครับ ทีนี้ก็มาดู กลุ่มเลขเด่นกันเนาะเด่นประจำงวดวันที่ สิบสามตุลาคมหกแปดเนาะก็จะมี หกเนาะ มีหกมีเจ็ดนะครับแล้วก็ แปด นะครับ ต่อไปก็เป็น ชุดสองตัว เนาะ ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี หกห้าเนาะ หกห้าหกหก หกเจ็ดนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดนะครับ แปดห้า แปดหก อ่าแล้วก็แปดเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็น ชุดสองตัว นะครับที่ วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ ในตารางทั้งสองแถวนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการ วิเคราะห์เนาะลุงตั่นก็ยัง ใช้รูปแบบเดิมเนาะรูปแบบเดิมหลักการเดิมเนาะ เกี่ยวกับการ วางตัวเลขครับหรือว่าการ หาผลลัพธ์เนาะเอามาวางในตารางเนาะ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ ในแต่ละงวดที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะโดยเฉพาะ สายวิ่งสายรูดเนี่ยก็คงทราบดีนะครับเนื่องจากว่า โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันเนาะถือว่า ไม่เคยหลุดเลยเนาะในรอบสิบกว่างวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนชุดสองตัวก็ถือว่ามาบ่อยเหมือนกันเนาะในช่วงนี้นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ